ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เร็วแรงนะคะแซงทุกโค้งค่ะ สร้างสถิติใหม่นะคะ โหดมากค่ะ กับรูปภาพนะคะที่มีคนกดไลค์ค่ะ เร็วที่สุดในเอเชียนะคะ โดยล่าสุดค่ะ ภาพที่เธอค่ะ เพิ่งโพสต์ไปเมื่อคืนนะคะ ขณะฉลอง halloween รูปนี้ค่ะ ของเธอนะคะ ผ่านไปเพียงแค่ สิบสี่ ชั่วโมงกับ ห้าสิบเอ็ด นาทีเท่านั้นค่ะ ก็มีคนกดไลค์นะคะ แตะทะลุค่ะ สิบ ล้านไลค์แล้วนะคะโดยตอนนี้ค่ะ ถือได้ว่าค่ะ เป็นรูปของเซเลบชาวเอเชียนะคะ ที่มีคนกดไลค์ค่ะ สิบ ล้านไลค์เนี่ย ไวที่สุดอีกด้วยนะคะ โดยทำลายสถิติเดิมค่ะ จากรูปผลก่อนนะคะ ที่เคยทำเอาไว้ได้ นั่นก็คือนะคะ รูปที่เธอค่ะ ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ยืนอยู่ริมหาดนะคะ ประเทศฝรั่งเศสที่เมืองนิสนั่นเองนะคะ โดยรูปนั้นเนี่ยใช้เวลานะคะ สองวัน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ รูปใหม่เซตนี้ค่ะ ไวกว่ารูปเดิมเนี่ยถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นสถิติค่ะที่โหดมากๆนะคะ ยากที่ใครค่ะจะมาล้มแชมป์ได้ค่ะ ซึ่งถ้าจะมีใครคราวหน้านะ แอดก็ว่าก็ต้องเป็นน้องลิซ่าเองเนี่ยแหละค่ะ ถึงจะทำได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นสถิติเดิมค่ะ ที่เจนนี่ทำเอาไว้ได้เหมือนกันนะคะ กับภาพตอนที่ถ่ายรูปหมู่นะคะของ Blackpink ล่าสุดค่ะ รูปนั้นเนี่ยตอนนั้นนะคะก็ได้ สิบ ล้านไลค์เหมือนกันนะคะ ใช้เวลาค่ะ สาม วัน สาม ชั่วโมงนะคะกับ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ส่วนรูปนี้นะคะของพี่ซูค่ะ ที่โพสต์ไปเมื่อคืนในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ ของพี่ซูตอนนี้นั้นนะคะ อยู่ที่ ห้า ล้านกับเอ่อ เจ็ดแสนกว่าไลค์นะคะ อ่ะ แอดก็เอาสถิติใหม่ๆนะคะ ของน้องลิซ่าค่ะมาฝากค่ะ ซึ่งเธอค่ะก็เก่งมากๆนะคะ แล้วก็ไวมากจริงๆค่ะ จนตอนนี้นะคะ รูปนี้ค่ะกลายเป็นมีม แล้วก็กลายเป็นไวรัลนะคะ ไปทั่วอินเทอร์เน็ตกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ เห็น Vogue เองนะคะ ก็มีการมาเขียนบทความค่ะ ว่าชุดนี้นะคะของน้องลิซ่าค่ะที่ใส่นะ ในงานคืนวัน halloween เนี่ย เป็นเครื่องแต่งกายนะคะ ชุด halloween ค่ะสำหรับคนดังนะที่ดีที่สุดของปีนี้อีกด้วยค่ะ ลิซ่าเนี่ยเก่งมากจริงๆนะ มาทีเนี่ยสะเทือนทุกวงการนะคะ ไม่ว่านะคะจะเป็นค่ะวงการเพลงหรือว่าวงการแฟชั่นนะคะ ลิซ่านั้นค่ะ เธอก็เอาอยู่ทุกๆที่จริงๆเลยนะคะอ่ะแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์นะคะที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า